สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะคะ เราจะมาดูแปลงข้าวโพดที่หลังจากประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ เปิ้ลขออนุญาตถามป่าเทานะคะ ว่าปลูกพันธุ์ไหนบ้างเนาะ
ปลูกหกสองห้าสามหกแปดสี่แปดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ใหม่ของ เอ็น เค ครับ
น้ำท่วมประมาณกี่วันคะเนี่ยสภาพทั้งหมดเนี่ยค่ะของเราเนี่ยค่ะ
หนึ่งวันหนึ่งคืนครับ
หนึ่งวันหนึ่งคืนท่วมขนาดไหนคะ
เพียง ฝ่ายยอด <laughs> เพียงยอดเลยเนาะ
เป็นยอดเลย
หลังจากที่น้ำท่วมอะค่ะ แล้วแปลงของเราเป็นยังไงบ้างคะป๋า
มันก็ยืนต้นได้ดีอยู่
ยังที่จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อยู่ไหม
ครับผม
ฝักเนี่ยค่ะ โดนผลกระทบไหมคะ นอกจากการที่จะยืนต้นดีแล้ว
ไม่มีผลกระทบปลูกเก้าไร่ก็ยืนต้นได้หมดแล้วครับ
ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่แปลงเอ่อ เอ็น เค หกแปดสี่แปดที่น้ำท่วมนะครับอ่าป๋า น้ำท่วมถึงไหนครับนี่
ถึงบนยอดเลยเลยครับ
ถึงบนไปเลยล่ะ
อ่าเอาขี้ดินนี่ว่าแล้วเนาะ
อ๋อ อ๋ออ่าจุดเด่นของ หกแปดสี่แปดก็คือการยืนต้นเอามาดูระบบรากเอ่อระบบรากเนาะนะครับหลังจากที่ว่าอ่าข้าวโพดโดนน้ำท่วมนะครับจุดเด่นข้อหนึ่งคือการหุ้มเนาะอ่ากาบหุ้มมิดหุ้มฟักมันแน่นนะครับมันก็เลยยะให้ที่ว่าเวลาน้ำท่วมอ่ะนะครับน้ำบ่สามารถจะซึมเข้าถึงข้างในได้ก็เลยยะให้ข้าวโพดเขาเนี่ยอ่าบ่สามารถจะเป็นเชื้อราหรือว่าเน่านะครับกะกาบกับบ่ปองนะครับใบกาบเป็นแน่นหัดแน่นเหมือนเดิมสภาพฟักเนาะ
ทำเหมือน
หลังจากที่น้ำท่วมนะครับเป็นจะได้นะครับ นี่ครับ สภาพฟักหลังจากน้ำท่วม ยังสามารถจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ
จากความประทับใจของป่าเทานะคะ เปิ้ลสามารถจะสรุปได้ว่า อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของการยืนต้นค่ะ จะเห็นได้ว่าข้าวโพด เอ็น เค หกแปดสี่แปด เนี่ยการยืนต้นค่อนข้างที่จะดี รวมถึงการติดของฝักค่ะ แล้วก็การหุ้มของของกาบนะคะ หุ้มฝักอะค่ะ ก็คือสามารถหุ้มได้แน่น แล้วก็หุ้มมิดชิดทำให้น้ำไม่สามารถที่จะซึมผ่านเข้าไปถึงฝักข้าวโพดได้ ผลผลิตไม่เสียหาย สุดท้ายรวมถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ อันนี้คือข้อสรุปของแปลงข้าวโพด หลังจากที่เรามาดูนะคะ จากสภาวะที่น้ำท่วม จนถึงมิดถึงยอดเลยนะคะ